ว้าว ส่งผลงานสวยๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับจอ Android ตรงรุ่นอีกหนึ่งสินค้าขายดีขายดีของร้านทรัพย์เจริญประดับยนต์ของเรานะคะคันนี้เป็น Honda City นะคะ เดิมๆเป็นเพียงวิทยุธรรมดาไม่มีจอไม่มี control พวงมาลัยใดๆนะคะ ก็ติดตั้งพร้อมตัวกล้องถอยไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตเป็นรูปให้ดูกันอีกทีนะคะ สเปคจอที่ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นตัวแรม4 ROM 64 จากแบรนด์ CU นะคะ ตัวนี้ได้ CPU ไปที่8 core 1.8 เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอ 1K ภาพสวยงามคมชัด ระบบเสียง DSP นะคะ มีตัวปรับตั้งค่าเสียงมาให้กำลังขับดี Android Auto Apple CarPlay ใช้ได้ทั้งแบบเสียบสายแล้วก็ไร้สาย MP3 MP4 ได้หมดเหมือนเดิมนะคะ แอปพลิเคชันลงไว้ให้หลากหลาย อยากได้แอปไหนเพิ่มเติม สามารถดาวน์โหลดเองได้ใน Play Store นะคะ สเปคนี้นะคะ อินเทอร์เน็ตเนี่ยจะรองรับจาก Hotspot Wi-Fi เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเสียงนะคะ DSP Google Map Netflix Disney นะคะ มีให้ครบเลย ใครสมัครไว้ก็ล็อกอินกันได้เลยนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยที่ร้านก็จะทำการอัปเดตให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าขึ้นรถเชื่อมเน็ตใช้งานได้เลยนะคะ แบ่งใช้งาน 2 หน้าจอได้ทุกสเปคทุกราคาอยู่แล้วนะคะ เป็นฟังก์ชัน standard ของจอ Android นะคะ แต่อยากให้ใช้งานควบคู่กันไปแล้วตอบโจทย์จริงนำทางได้จริง หรือแม้กระทั่งเล่นทีละแอปก็ตามนะคะ แนะนำให้ลูกค้าเลือกจอที่มีตัว CPU สูงๆนะคะ แรมรอมเนี่ยเป็นเพียงแค่ความจุ ถ้าเราไม่ได้มีแอปที่ชื่นชอบเยอะนะคะ ใช้แค่แรม4 ROM 64 ก็พอนะคะ แต่ถ้าเน้นดู map เยอะเนี่ยแอดมินแนะนำว่าให้ใช้ CPU ตั้งแต่8 core 1.6 ขึ้นไปนะคะ หรือถ้าใครชอบดูแผนที่ผ่านตัว Android Auto นะคะ ก็อาจจะเลือกจอที่สเปคต่ำลงมากว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่อยากดู Google Map ก็ไปใช้ผ่านตัวฟังก์ชัน Apple CarPlay แทนนะคะ ก็จะแก้ปัญหาได้อีกทาง แต่ถ้าติดตั้งทั้งทีอยากดู map บนจอให้มันลื่นไปเลยดู YouTube ลื่นไปเลยก็เลือก CPU สูงๆเนาะ หน้าร้านเนี่ยมีจอให้ลองเล่นด้วยนะคะ บางทีทักมาสอบถามแอดมินส่งสเปคไปเนี่ยจะงงว่าเอ๊ะทำไมตัวนี้แค่แรม2 ROM 32ทำไมแพงกว่าตัวที่แรม4 ROM 64 อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมาเล่นหน้าร้านกันได้นะคะ เพราะว่าตัว CPU มันได้สูงกว่านั่นเอง แล้วก็ใส่ซิมได้มีฟังก์ชันต่างๆ ที่มากกว่าตัวที่ราคาเบากว่านั้นนะคะ ราคาก็เลยแตกต่างกัน โอเคนะจ๊ะ การใช้งานประมาณนี้เนาะสำหรับจอ Android ตรงรุ่นนะคะ ก็คือเล่นแอปต่างๆ ได้ดาวน์โหลดเองได้ใน Play Store นะคะ แค่ล็อกอิน Gmail เข้าไป Android Auto Apple CarPlay ของที่ร้านใช้งานได้ทุกสเปคทุกราคานะคะ คันนี้ไม่มี control พวงมาลัยก็เร่งเสียงเบาเสียงผ่านบริเวณหน้าจอติดตั้งพร้อมหน้ากากชุดปลั๊กตรงรุ่นนะคะ Honda City รุ่นนี้ได้หน้ากากอยู่ที่ 10 นิ้วสวยงามมากๆเลย โอเคนะ ถ้าใครอยากได้จอ Android ตรงรุ่นติดตั้งรถรุ่นไหนปีไหนนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่ถนนพุทธมณฑลสาย3นะคะ มีห้องแอร์ให้รอไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ นอกจากจอ Android ตรงรุ่นที่ขายดีมากๆแล้วนะคะ ก็จะมีกล้องบันทึกนะคะ ชุดแต่งกันขโมยประดับยนต์ต่างๆนะคะ ให้เลือกอีกหลากหลายรายการเลย เปิดบริการ 7 วันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์สะดวกวันไหนแวะกันมาได้ หรือจะทักทายมาสอบถามแอดมินทางข้อความ Facebook ก็ได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลย โอเคนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีครับ